ยะ ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ สดับตีสนา ปัญญาทลาครั้งเล ล้วน สมปรียดาเมียนบอน ตรงนิมนต์
ตั้งใจนะครับยกมือประนมนะครับทุกท่านนะครับ ในนามเจ้าภาพขอขอบคุณท่านร้อยตำรวจโททิติพัฒน์ สุนทนันท์ที่ได้ ในนามครอบครัวของผู้วายชนขอขอบคุณท่านร้อยตำรวจโทนภัสพุทธิชนที่ให้เกียรติ ในนามเจ้าภาพขอขอบคุณ ท่าน ร้อยตำรวจเอกชูชาติคำทอง ที่ให้เกียรติจุดธูปเคารพศพนะครับในครั้งนี้
สุปฏิปันโนภะคะวะโตเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณีนัสหปัญจศีลานิยาจา มา
คุณนะครับได้พิจารณารอบเดียวเลยนะครับ นะครับนี่ก็เป็นคณะของคุณแม่สำเนียงอัศเกมวานะครับเป็นคณะที่สอง นะครับในนามเจ้าภาพนะครับโดยเฉพาะลูกหลาน นะครับในนามที่ ท่านทั้งหลายนะครับมาร่วมอนุโมทนา เป็นเจ้าภาพนะครับในการแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวทรงวาจานะครับ นะครับครอบครัวทรงวาจานะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ นะครับ นะครับในนามลูกหลานของผู้วายชนขอบคุณนะครับคุณแม่จำเนียง สุขอุดมและลูกหลานคุณผู้ นะครับในนามเจ้าภาพนะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณแม่ ศรีดาเขียวไว นะครับในนามลูกหลานนะครับก็ขอขอบคุณนะครับครอบครัว คุณสุ นะครับ ครอบครัวของผู้วายชนนะครับขอบคุณนะครับมาคณะของคุณแม่เพียรทรงวาจา นะครับที่ร่วม ถวายเป็นเจ้าภาพ นะครับในครั้งนี้ นะครับในนามลูกหลานนะครับ นะครับขอขอบคุณนะครับกองทุนเงินล้านบ้านทมิฬไตรนะครับที่ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายพระคุณเจ้า นะครับในนาม ครอบครัวนะครับก็ขอขอบคุณนะครับคณะนปตรุ่นสามแปดจห มิสเตอร์โทมัสสมิธ นะครับ และ ชาตรีศักดิ์เรศ ถวายเสร็จนั่งก่อนนะครับ นะครับลำดับต่อไปกราบนิมนต์พระเดชพระคุณนะครับได้พิจารณากราบรัตนานิมนต์ด้วยความเคารพครับ
นิจจาวตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมัง ขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติราโส ยถา